สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ อี พี นี้จะเป็นแต้มรวมสามตัวบนสามสูตรนะคะ ใน อี พี ที่เจ็ดในงวดที่แล้วนะคะ พิกุลลงไว้สามสูตร ออกเจ็ดศูนย์หกแต้มสามนะคะ มันเข้าสามสูตรที่หนึ่งกับสามสูตรที่สองส่วนสูตรที่สามหลุดนะคะ พิกุลก็จะใช้สูตรเก่านะคะสองสูตรแล้วก็มีสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรนะคะ เรามาดูสูตรเก่ากันก่อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะจาก อี พี เจ็ดนะคะ เป็นสูตรที่เข้ามามากกว่าสิบงวดนะคะ พิกุลเอามาให้ดูสิบงวด ก็คือสถิติสามงวด เอ้ยสถิติแปดงวดแล้วก็คำนวณอีกสองงวดนะคะ เรามาดูสถิติกันก่อนนะคะ ในงวดแรกนะคะ ออกห้า สามห้าหกนะคะ แต้มสี่ เข้าสี่ งวดต่อมานะคะ ออกหกสี่หก แต้มหก เข้าหก งวดต่อมาออกแปด ออกเก้าเจ็ดแปดนะคะ แต้มสี่ เข้าสี่ งวดต่อมาออกหกเก้าหก แต้มหนึ่ง เข้าหนึ่ง งวดต่อมาออกแปดเก้าแปด แต้มห้า เข้าห้า งวดต่อมานะคะ ออกหนึ่งสี่ห้า รวมเป็นศูนย์นะคะ แต้มศูนย์ เข้าศูนย์ งวดต่อมานะคะ ออกสองห้าสองนะคะ รวมเป็นเก้า แต้มเก้า งวดต่อมาออกเก้าแปดเก้าห้านะคะ แต้มสอง เข้าสอง งวดต่อมานะคะ เรามาคำนวณกันนะคะ เพื่อนๆในสองงวดสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเก่านะคะ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ใช้หลักใช้ท้ายครั้งที่สองนะคะ ท้ายครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ สี่ บวกหลักหน่วยนะคะ เก้า สี่กับเก้าเป็นสามนะคะ สามตัวแรกนะคะ สูตรนี้นะคะ บวกสี่ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกสอง สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า บวกสองเป็นหนึ่ง สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะคะ ออกเจ็ดศูนย์หกแต้มสาม ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาลุ้นว่ามันจะเดินต่อไหมนะคะ เพราะมันเข้ามานานแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดนะคะ เรามาดูนะคะ ใช้หลักแสนนะคะ เอ้ย ใช้หลักร้อยนะคะ ท้ายครั้งที่สอง เจ็ด บวกด้วยหน่วยนะคะ ท้ายครั้งที่สอง ห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสองตัวแรกนะคะ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ สูตรที่หนึ่งนะคะจะได้ สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ นะคะ เรามาต่อในสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง เป็นสูตรเก่านะคะ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วใน อี พี เจ็ด นะคะ เข้ามามากกว่า สิบ งวดนะคะ เรามาดูสถิติกันนะคะ สถิติ งวดแรกนะคะ ออก สามห้าหก นะคะ แต้ม สี่ เข้า สี่ สูตรนี้จะมีแค่ สี่ ตัวนะคะ งวดต่อมานะคะ ออก หกสี่หก แต้ม หก เข้า หก งวดต่อมาออก เก้าเจ็ดแปด แต้ม สี่ เข้า สี่ งวดต่อมาออก หกเก้าหก แต้ม หนึ่ง เข้า หนึ่ง งวดต่อมาออก เก้าเจ็ดแปด ได้ออก แปดเก้าแปด เข้า ห้า แต้ม ห้า นะคะ งวดต่อมาออก หนึ่งสี่ห้า แต้ม ศูนย์ งวดต่อมาออก สองห้าสอง นะคะ แต้ม เก้า งวดต่อมาออก แปดเก้าห้า นะคะ แต้ม สอง ทีนี้เราจะมาคำนวณในสองงวดสุดท้ายของสูตรเก่าในงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักแสนนะคะ เจ็ด บวกด้วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ หน้าครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งหนึ่ง สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ สองตัวแรกนะคะ สูตรนี้นะคะ บวกหนึ่ง บวกสี่แล้วก็บวกสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ได้สองสามเจ็ดเก้านะคะ ออกเจ็ดศูนย์หกแต้มสาม ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะ หลักแสนแปด หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วย เก้ากับสี่เป็นสาม แล้วก็บวกหลักหลักร้อยนะคะ หน้าครั้งที่สองนะคะ สาม แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ตัวแรกนะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง สูตรที่สองนะคะได้สี่ห้าเก้าหนึ่ง เอามาต่อสูตรที่สามนะคะซึ่งเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้วเจ็ดงวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่แปด เรามาดูสถิติกันนะคะสำหรับสูตรใหม่นะคะ งวดแรกนะคะออกเก้าเจ็ดแปดนะคะแต้มสี่ เข้าสี่ งวดต่อมาออกหกเก้าหกแต้มหนึ่ง เข้าหนึ่ง งวดต่อมาออกแปดเก้าแปดแต้มห้า เข้าห้า งวดต่อมาออกหนึ่งสี่ห้าแต้มศูนย์ งวดต่อมาออกสองห้าสองแต้มสี่ แต้มเก้านะคะแต้มเก้า งวดต่อมาออกแปดเก้าห้า แต้มสองนะคะแต้มสอง ทีนี้เรามาดูนะคะคำนวณในสองงวดสุดท้ายกันนะคะ ของสูตรใหม่ สูตรที่ใช้ก็เป็นสูตรง่ายๆเลยค่ะใช้หลักแสนนะคะเจ็ด บวกด้วยสามคงที่ได้ศูนย์นะคะตัวแรกสูตรนี้สูตรนี้นะคะบวกไปทีละหนึ่งให้ครบหกตัวนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกเจ็ดศูนย์หกแต้มสาม งวดนี้นะคะงวดนี้เราคำนวณได้แปดบวกสามได้หนึ่งตัวแรกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกเป็นสูตรที่สามนะคะทีนี้เราได้ครบทั้งสามสูตรแล้วนะคะเรามาดูตัวชนกันนะคะ เรามาดูตัวชนเรามาใส่กันก่อนนะคะ สูตรที่สามนะคะสูตรที่สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง สูตรที่สอง สอง สาม เจ็ด เก้านะคะ กับสี่ ห้า เก้า หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ เรามาดูตัวชนเพื่อดูว่าที่ผ่านมาชนกันกี่ตัวนะคะ เรามาดูงวดแรกนะคะ ออกสามห้าหกนะคะแต้ม แต้มสี่นะคะแต้มสี่ แต้มสี่ สี่ สี่ อันนี้ยังไม่เข้าสูตรที่สามนะคะเพิ่งเข้า ชนกันที่สี่นะคะตัวอื่นก็จะมีแปด สี่กับแปดนะคะเข้าสี่ มีแค่สองตัวนะคะ งวดต่อมานะคะ ออกหกสี่หกแต้มหกนะคะแต้มหก ก็หก หก ชนที่หกนะคะตัวอื่นก็จะมี มีตัวเดียวนะคะสองสูตรนะคะ ชนที่หกออกหกนะคะ งวดต่อมาออกเก้าเจ็ดแปดแต้มสี่นะคะแต้มสี่ สี่ สี่อันนี้ครบสามสูตรแล้วนะคะสี่ตัวแรกนะคะ และ ตัวอื่นก็จะมีหกนะคะหก สี่ หก มีแค่สองตัวนะคะ สี่กับหกออกสี่นะคะ ทั้งสามสูตรงวดต่อมาออกหกเก้าหกนะคะแต้มหนึ่ง หนึ่ง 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 ตัวอื่นก็จะมีห้านะคะห้า ห้า ห้า มีแค่หนึ่งกับห้านะคะที่ชนสามสูตร เข้า หนึ่งนะคะเข้าหนึ่ง งวดต่อมานะคะงวดต่อมา แปดเก้าแปดนะคะแต้ม ห้า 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 และตัวอื่นก็จะมีหกนะคะห้า หก มีห้ากับหกนะคะเข้าแต้มห้า งวดต่อมานะคะออกหนึ่งสี่ห้านะคะแต้มศูนย์ ก็จะมีศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์นะคะชนที่ศูนย์หนึ่งตัว นอกนั้นก็จะมีหก มีศูนย์มีหก มีศูนย์กับหกนะคะเข้าศูนย์ งวดต่อมานะคะ ออกสองห้าสองนะคะแต้มเก้า เก้า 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 ตัวอื่นก็จะมี ตัวอื่นไม่มีนะคะชนเก้าตัวเดียวนะคะ เข้าเก้า งวดต่อมาออกแปดเก้าห้าแต้มสองนะคะแต้มสอง สอง สองแล้วก็สอง ตัวอื่นก็จะมีแปดนะคะแปด แปดแล้วก็แปด มีสองกับแปดนะคะ เข้าแต้มสอง จะเห็นว่าสถิติ แปดงวดที่ผ่านมามีชนแค่สองสูตรนะชนแค่สองตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในสองงวดสุดท้ายนะคะ ออกเจ็ดศูนย์หกแต้มสามนะคะ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสาม ตัวอื่นก็จะมีชนที่ เจ็ดไม่มีแปดไม่มี เก้าไม่มีชนที่สามตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออกสามนะคะ ทีนี้เรามาดูในงวดนี้กันนะคะ ว่ามันชน สามตัวที่ไหนบ้างนะคะสูตรไหนนะคะสอง หก สูตรนี้ งวดนี้จะชนแค่สอง แค่สองสูตรนะคะ จะดูนะคะตัวแรกนะคะสอง ชนสอง สองชนสองสูตรนะคะ ตัวที่สองหกนะคะหก ตัวที่สามนะคะสี่ และตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นหนึ่ง สรุปนะคะ แต้มสามตัวบนของพิกุลชนกันที่หนึ่ง สอง สี่ หกนะคะ งวดนี้ชนถึงสี่ตัว และมันมาแค่ชนแค่สองสูตรนะคะพิกุลว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะใครชอบใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ